ลูก
กูบ่ซื้อแล้วเนาะ
จึง หาป้าครับหาป้าพี่น้องพี่น้องมึงยางอะไรแล้วคนคน
คันนายเคนบ่กินกูมาสิซื้อกูก็บ่กินคือกัน
เป็นอยากย่าง ถือมายังเราสื่อเธอหาลูกคนนี้แค่กินจนเปิด
กินเจ้า
มาลูกมา อืม โอ้บ่ข้าน ตูดเอา อันบ่ข้านอันนี้เอาไหม เอาเอิกถลายเอา
มัน
มาลูกมามามา
มันก็บ่คันแต่ว่าตอด
มาลูกมามาหาป้า มา เร็วเร็วเร็วมาพี่
มันตอดก้นคือนาฬิกามึง
โอ้ยเก่งจังเล่
พี เนี่ย
ย โตเกียวชู่ชู่กะ Tokyo ชู่ชู่อย่าว่างใหม่เด้อย่าว่างใหม่เด้อย่าว่างใหม่เด้เจ้านะมาลูกมายังใส่สุดเก่าอยู่ว้า
มันมันบอกลาบอก
ย อู้แล้วกินขละกินขละบอกแล้วกินขละเออจำใหม่ก็เปลี่ยนเด้อนะที่ตายให้มาเปลี่ยนคืออันน้องนะนี่นะมาลูกมา
ยางไว้คือหยังนี่เอาเอาออกนะเออ
อืม
เด็กไป
มาหาป้า
เอ้ย
มาหาป้าครับ
เอาแม่นไปล่ำประเทศลาวสิกูเห็น
อืม เออ
เอ้ยคนเก่งเด้อคนเก่ง
มาลูกมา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 
อีนี่ไปหาปากเด้อไป
มาครับมา มาครับมา
เขาเจ้าจ้างไปบ่
เออ มาครับมาจ้าไปใส่
ไปอันให้มีมีเงินสดบ่
โอ้ เจ้าว่า
สองพันค่าซื้อสีค่าสีค่าอันอันพ่อท่าให้เป็นเป็นสองพันพอดีโอนใส่ก็ได้
โอนได้บ่ โอนเจ้าเจ้าเจ้าเข้ามาถือคิดมาแล้ว
เออ
ส่งจะมาเงินมานำพยานเพิ่มเป็น
สองพันเออ
เออเออเออ
เกี่ยว
มาครับลูก
อย่างมา
เอออยากยาได้นะยายเพนจ้ะ
ไปให้ไปให้
มาลูกมามาอยากมาเร็วหาป่าเร็วเร็วมาครับ มาเร็วเร็วเร็วเออยายเพนไปแล้วยายเพนไปแล้วมาลูกหาป่ามาเร็ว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 มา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 ลูกมา
มาทั้งพี่มาพี่มาพี่มา
โอ้ยหิวขอมา
มันมีสิ้นแห้งอยู่เขาเขาสิ้นไม่กูขายให้กูสามร้อยสองกิโลมึงหาพี่ขาบักเอมันขาหมูกับหมูนั่นล่ะ
เร็วเร็ว พูดเลย มาลูกมามามา
กูกูละสามร้อยแม่ยังสองกิโล
ยายคนละยายคนประกาศมาคนประกาศเดี่ยวมายาย
เออ มามาเอ้สองกิโลเดี๋ยวกระดูกบ่มีอ้อเม็ดแต่มีปอดมีอันนี้นะขาสองตัวกูน่ะ
มาลูกมาลูก
เอามา
ยายทวดมานั่งเฝ้าใครเนี่ย มานั่งเฝ้าเอาเกียวๆเหรอครับมาลูกมาเร็วเร็ว
มามันอยากเล่นน้ำเบื่ออะไรเดี๋ยว
เกิดเหตุการณ์มาเลยเขียนหนังสืออยู่ไปกวนเขาเขาตั้งใจเรียนนั่นน่ะ
เอาที่จริงแต่ว่าจะบริเป็นเจ้าพญาบ่
ครูบานาริตานาริตาเก่งมากนะคุณป้า เวลาครูสั่งอะไรนาริตาจำได้แล้วก็ทำเสร็จก่อนเพื่อนเลยมาสั่นแล้วก็ทำถูกด้วยแต่ครูว่า.